รวม tool ช่วยงานรอบตัวลดเวลาเพิ่มประสิทธิภาพ เคยไหมคะ งานเยอะจนล้นมือแล้วเวลาเนี่ยก็ยังมีไม่พออีกค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์มี tool ดีๆ มาแนะนำค่ะ ที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการจัดระเบียบงานนะคะ แนะนำให้ใช้ trello หรือว่า Notion ค่ะสองตัวนี้นะคะจะช่วยจัดการโปรเจกต์ค่ะ แล้วก็list งานให้กับเราหมดปัญหาการลืม deadline แน่นอนค่ะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของการจัดการข้อมูลนะคะ สามารถใช้เป็น Google Sheet นะคะ พร้อมสูตรอัตโนมัติค่ะ เพื่อช่วยลดการทำงานซ้ำๆได้ค่ะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของการคิดงานไวใช้ เอ ไอ นะคะ อย่าง chatgpt ค่ะ มันเนี่ยสามารถที่จะช่วยสรุปไอเดียนะคะ แล้วก็ร่างเอกสารค่ะ การทำงานของเราค่ะ ก็จะเสร็จไวกว่าเดิมค่ะ สุดท้ายค่ะ ในส่วนของงานอัตโนมัติ ใช้ zapier นะคะ ช่วยเชื่อมต่อแอปค่ะ เช่นส่งอีเมลหรือว่าอัปเดตข้อมูล auto ให้กับเราได้ค่ะ แน่นอนค่ะชีวิตของเราเนี่ยจะง่ายขึ้นนะคะ แค่ต้องเลือก tool ค่ะ ให้เหมาะสมกับงานของเราเท่านั้นเองค่ะ ลองไปใช้ tool เหล่านี้กันดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าประสิทธิภาพดีๆเนี่ยเริ่มได้ที่ตัวเราเองค่ะ